สวัสดีค่ะฉบับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะค่ะสวัสดีนะคะในช่วงแรกนะคะ ค่ะบรรยากาศนะคะ เย็นนะพี่น้องเย็นสบายนะคะลมพัดดีดีค่ะพี่น้องคะพาพี่น้องนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะอยู่นะคะ
เน้นให้แล้ว
ริมอ่างนะพี่น้องเนาะอ่างเก็บน้ำนะคะเนาะอ่างเก็บน้ำนะคะห้วยคำบากนะคะ แถวบ้านชบาก็เอิ้นอ่างหินแผงพี่น้องด้านหน้าก็เป็นผู้นะคะเนาะกะ พากันแวะนะคะ ผ่านทางมานะคะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะคะกับบ่พลาดที่สิเอาตัวเลขแนวทางมาฝากตอนพี่น้องคือเก่านะคะสำหรับพี่น้องคนใด ที่รอคอยนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ของเซียนนะคะ ของคนผู้ไทยเด้อพี่น้องคะหลังจากแนวทางตัวเลขของเพิ่นได้เข้านะคะซูนานะคะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นน่าติดตามพี่น้องกะบ่ถือว่าหลายคู่นะคะ ในแต่ละงวดนะคะเนาะ กะคือนะคะ เลขแนวทางของเพิ่นนะคะเพิ่นสิให้เลขวิ่งมาหลักเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่นยืนหลักให้พร้อมนะคะ ในแต่ละงวดนะคะเนาะ ก็เลยเป็นแนวทางที่น่าติดตามนะคะชบาก็เลยเอามาฝากตอนพี่น้องนะคะ หลังจากที่ชบาลงคลิปไปนะคะ ปล่อยชุดเต็มของเพิ่นไปแล้วนะคะก็มีนะคะ พี่น้องแฟนคลับทางช่องหลาย หลายคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์ว่านะคะ แมนหลังเลขออกแล้วค่อยเอามาให้นะคะเนาะก็อันนี้จิอธิบายให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะก็คือแนวทางตัวเลขของเพิ่นนะคะ เพิ่นได้ส่งนะคะผ่านไลน์ให้ฉบาเบิ่งนะคะเนาะ ก็คือเพิ่นก็ว่าอยากให้มันเดินดีนะคะ อยากให้ฉบาเบิ่งก่อนว่าแนวทางเป็นตาเอามาฝากตอนพี่น้องบ่นะคะ ฉบาก็เลยว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่นนี่เข้านะคะ ก็เลยบอกเพิ่นว่าขออนุญาตถ่ายทำคลิปให้พี่น้องนะคะ เป็นคลิปแรกนะคะเนาะ ให้กับนะคะ พี่น้องแฟนคลับทางช่องในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะเนาะ ค่ะก็สำหรับคนใดที่ว่านะคะ แนวทางตัวเลขเพื่อนนี่เขาดีหรือว่าเขาบ่ดีนะคะ พี่น้องก็ต้องรอติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เบิ่งไปโดนๆก่อนนะคะ เพราะว่านะคะฉบามานำเสนอให้พี่น้องนี่ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งไปเป็นแนวทางก่อนนะคะงวดสองงวดเฮาก็เบิ่งไปก่อนกันเฮาบ่มั่นใจในสูตรเพิ่นเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฉบาก็นำเสนอให้พี่น้องเป็นเพียงแนวทางอยู่แล้วนะคะเนาะพี่น้องก็ต้องใส่ดุลพินิจเอานะคะ ในการรับชมคลิปนะคะเนาะ ค่ะ บางคนก็สิว่าโอ้ยแอดเอ้ยคือเว้าดูนแท้เว้าหลายแท้เนาะพี่น้องเนาะค่ะแอดก็ต้องถ่ายทำนะคะให้ได้แปดนาทีอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่ามันก็เป็นงานของแอดนะคะ ถ้าแอดถ่ายทำได้บ่ฮอดแปดนาทีนะคะแอดก็บ่สามารถใส่โฆษณาได้นะคะก็บ่สามารถสิมีน้ำเงิน เงินเติมน้ำมันนะคะ ไปหาคลิปมาฝากตอนพี่น้องคือเก่านะคะเนาะ อ่าต้องเข้าใจแอดนำนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอมาฝากตอนพี่น้องอยู่แล้วนะคะ แนวทางนะคะสำหรับพี่น้องก็สิว่าคือบ่โชว์ให้เบิ่งแหน่สำหรับงวดเก่านะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเพิ่นนะคะเนาะก็คือเขาศูนย์ห้านะคะพี่น้องเพิ่นให้นะคะห้าหลักหน่วยนะคะ วิ่งบนล่างนะคะห้าหลักหน่วยนะคะ กับงวดที่แล้วนะคะ เพิ่นบ่ได้เน้นให้พี่น้องให้มาหกคู่นะคะ เพิ่นให้มาหกคู่คือเพิ่นบ่เน้นให้แต่ว่าพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องกลับนะคะก็สิได้นะคะล่างนำแต่เพิ่นยืนหลักมาให้คือห้าหลักหน่วยพี่น้องก็คือว่าง่ายๆนะคะซื้อบ่ต้องกลับพี่น้องซื้อเน้นไปที่โตตรงนะคะเนาะก็เลยว่าเป็นแนวทางที่น่าติดตามเป็นตาเอามาฝากตอนพี่น้องอีกอย่างมันก็บ่หลายคู่พี่น้อง อีกอย่างเฮาก็บ่ได้ซื้อกลับพร้อมนะคะเนาะก็เลยอยากเอามาฝากตอนพี่น้องค่ะ แต่ว่าพี่น้องสิซื้อกลับไว้นำก็ได้นะคะบ่เป็นหยังนะคะเนาะก็อยู่ที่ดุลพินิจพี่น้องนะคะ ว่าสิพิจารณาจังใดนะคะ ในแนวทางตัวเลขนะคะสิถูกใจโดนใจบ่นะคะเนาะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมใหม่นะคะฉบาก็อยากให้พี่น้องนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเนาะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางจากทางช่องนะคะเนาะบางคนก็สิว่าคือบ่เห็นลงคลิปนะคะ ตัวเลขแนวทางออกมาแล้วจังว่าออกจังซี่เนาะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิได้บ่พลาดข่าวสารจากทางช่องเลยนะคะ เวลาฉบาอัปโหลดคลิปนะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางใหม่ๆนะคะ แล้วก็สำนักเก่าๆที่ได้ถ่ายทำแต่ละงวดเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิได้บ่พลาดนะคะ เอาพี่น้องคะถ้าเตรียมแคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวฉบาสิโซ่ตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะค่ะสำหรับนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ว่านะคะแคปหน้าจอไม่เป็นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมนะคะ สมุดปากกานะคะนะคะ เตรียมสมุดปากกาไว้ถ้าจดเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เตรียมสมุดปากกาไว้นะคะเนาะ แนวทางตัวเลขของเพิ่นนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหานะคะ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะฉบาก็ได้ปล่อยชุดเต็มไปแล้วนะคะ ก็คือวิ่งบนกับล่างนะคะ เพิ่นยืนให้พี่น้องรักนะคะ ก็คืองวดนี้นะคะ ยืนให้หลักสิบนะคะ ก็คือเพิ่นยืนให้นะคะเก้าหลักสิบนะคะ พี่น้องคะก็คือมีนะคะ ชุดเต็มนะคะ ก็คือมีเก้าหนึ่ง เก้าสองนะคะเก้าสามนะคะ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าห้านะคะเนาะก็คือฉบับปล่อยไปแล้วในชุดเต็มนี้นะคะ ผู้ใดที่ติดตามฉบับตลอดนะคะก็สิเห็นในชุดเต็มของเพิ่น แต่มาในคลิปนี้ก็คือนะคะ มาเอาโค้งสุดท้ายมาเอาโตฟันเน้นของเพิ่นนะคะเนาะ ก็ทุกงวดที่เพิ่นให้ฉบับมาแนวทางตัวเลขให้มาเบิ่งนี่เพิ่นสิบ่ได้ฟันเน้นให้นะคะ แต่ว่าฉบับอยากให้เพิ่นฟันเน้นให้สำหรับผู้ผู้งบหน่อยนะคะเนาะก็ย้ำว่าเป็นแนวทางตัวเลขที่เพิ่นมักส่วนตัวนะคะเนาะก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมักถูกใจพี่น้องบ่นะคะ เอาค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวให้นะคะ สาวลาวพารวยเพิ่นนะคะ ถือให้นะคะ เนาะพี่น้องสิได้เห็นแบบชัดๆนะคะ เอาค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อค่ะ เป็นนะคะของคนภูไทยเด้อค่ะ วิ่งบนนะคะเก้านะคะ วิ่งบนล่างเก้านะคะเก้านี่ยืนหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นบนล่างนะคะ ยืนอยู่ที่
ลงอีกก็ได้จะบ่บัง
หลักสิบนะคะ
ลงอีกก็ได้จะบ่บัง
แล้วก็เพิ่นฟันเน้นไปนะคะ ก็คือเก้าสามนะคะเก้าสามนะคะเนาะเพิ่นวงกลมให้นะคะ พี่น้องคะเพิ่นวงกลมให้ฟันให้เม็ดเดียวคือเก้าสามตัวรองของเพิ่นนะคะ ก็คือเก้าหกเก้าห้านะคะก็คือเก้าหกกับเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้นะคะ ตัวอื่นนี่เพิ่นก็บ่ได้ว่าตัดทิมดอกพี่น้องหรือว่าพี่น้องกับพิจารณาเอานะคะ คือเพิ่นมักแห้งนะคะ อยู่ในชุดเจ็ดตัวนี้คือเก้าสามนะคะ ตัวรอง นะคะเก้าสามมากก็คือเก้าเก้าหกกับเก้าห้านะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ค่ะเอาสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณสาวลาวนะคะ สาวลาวพารวยนะคะ เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อให้กับทีมงานนำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เนาะ ผู้เพิ่นนะคะ มาถือสมุดให้นะคะเนาะ
ให้หนูบอก
ให้หนูในวงเล็บ
ค่ะพี่น้องคะค่ะเบิ่งแนวทางตัวเลขแล้วเป็นจังไดน้อค่ะ ตัวเลขถือใจโดนใจคุณพ่อคุณแม่บ่นะคะ ค่ะลองพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
สองคลิปโล
ถ้าถือใจโดนใจแคปหน้าจอไว้หยิบหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะก่อนสิหาบ่ทันนะคะ ค่ะรู้สึกว่าแนวทางตัวเลขนะคะ รู้สึกว่าสิดังไปแน่แล้วนะคะสำหรับเลขที่ติดหลักเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะ มักหรือว่าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมใหม่นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะสิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางนะคะ ดีๆเด็ดๆนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะชบาก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยนะคะ ถูกนะคะ ได้เงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อให้รวยยกช่องนะคะเนาะเอาสวัสดีค่ะ